ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัวคณะครูอาจารย์คณะท่านผู้ปกครองท่านประธานชุมชนทุกชุมชนนะครับ และสวัสดีครับลูกๆที่น่ารักทุกคนสวัสดีครับเช้าครับ พ่อครูนะครับชื่อร้อยตำรวจเอกศุภกิจขันดีคำนะครับตำแหน่งรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรหนองหานนะครับช่วยราชการสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานีนะครับ นะครับออกห่างจากลำตัวของตัวเองประมาณ1ฝ่ามือครับหมุนนะครับหมุนเป็นวงกลมครูทั้งหลายถ้ามายืนอยู่ตรงนี้จะมองเห็นนะครับ จริงๆภาษาอังกฤษว่าไงครับ เรนเดียร์เก่งมากเลยปรบมือให้ลูกๆครับ เรนเดียร์ครับเก่งมากครับถามคือทำไมต้องถูกกฎหมายครับ อะไรบ้างที่เป็นยาเสพติดที่ถูกต้องตามกฎหมายครับ บุหรี่เป็นไหม เป็นยาเสพติดไหมครับ ถูกกฎหมายไหมครับ ถูกกฎหมายเคยสงสัยไหมครับว่า ยาเสพติดมาจากไหนครับ
สุดท้ายก็หมดฤทธิ์ แต่เมื่อตกกลางคืนความสงบก็มา
สิ่งผิดกฎหมายครับเราจะถูกตั้งข้อหามีไว้ซึ่งผิดกฎหมายมีไว้ซึ่งสิ่ง
ต้นปีที่แล้วนะฮะ แกอยู่กับผู้ที่สูบบุหรี่ไฟฟ้ามาตลอดนะครับเพื่อนเพื่อนแกเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 8-9 คนที่ใช้บุหรี่ไฟฟ้า ตัวแกเองไม่ได้สูบนะตัวแกเองที่ผู้ป่วยนะที่มาเป็นหลานพ่อเนี่ยทุกวันเนี่ยที่มารักษาอยู่ที่ โรงพยาบาลอุดรเนี่ย นะฮะ แกไม่ได้สูบนะฮะแกไม่ได้ใช้บุหรี่ไฟฟ้าแต่
ผู้คุมเรือนผู้คุมพัสดี จะทำหน้าที่ปิดตาของนักโทษแล้วนำพาสู่หลัก ลานประหารคนผู้นั้นพึงถึงซึ่งความสุขทุกทิวาราตรีกาลท้ายที่สุดนี้พ่อครูอยากจะอำนวยอวยพรให้ลูกๆซึ่งเป็นอนาคตของพ่อแม่อนาคตของโรงเรียนและอนาคตของประเทศชาติทุกๆคนทุกๆท่านจงมีความตั้งใจพร้อมให้มันสร้างคุณงามความดีเพื่อความสุขความเจริญขอความสุขความเจริญคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนาแล้วพ่อครูจะเข้ามาดูความเคลื่อนไหวพ่อครูจะเข้ามาช่วยเหลือพ่อครูจะเข้ามาปกป้องลูกๆตราบเท่าชีวิตของพ่อครูนี้จะหาไม่เพื่อปกปักรักษาพิทักษ์ผืนแผ่นดินและรักษาลูกๆของเราให้ยืนยงตลอดไปขอความสุขความเจริญจงบังเกิดขึ้นบังเกิดมีแก่ลูกๆและคณะครูอาจารย์ทุกๆคนทุกท่านแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ
นี้นะคะจะไม่ลุล่วงหรือสำเร็จได้ถ้าขาดทุกท่านเหล่านี้นะคะ ผู้อำนวยการรัศมีกัญญานีนะคะ ที่ให้มีกิจกรรมในครั้งนี้ และท่านประธานชุมชนนะคะ ที่ช่วยให้กิจกรรมครั้งนี้ผ่านไปได้ด้วยดี และบุคคลสำคัญของเรานะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยที่ให้ความรู้ของเรานะคะ ก็คือท่านร้อยตำรวจเอกศุภกิจขันดีคำนะคะ รองสารวัตรป้องกันและปราบปรามนะคะ จากสถานีภูธรจังหวัดอุดรธานีนะคะหัวหน้ารบกวนขอบพระคุณท่านทั้งหลายหน่อยค่ะ สั่งเลยค่ะลูก จากคณะผู้จัดโครงการนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้เช่นกันค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ